ซื้อรถมือสองกับเต็นท์รถในกรุงเทพกับเต็นท์รถในต่างจังหวัดแตกต่างกันหรือไม่ ถ้ายุคก่อนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้ายุคนี้ไม่ค่อยแตกต่างกันแล้วเนาะถ้าย้อนกลับไปยุคก่อนแล้วกันเนาะยุคก่อนที่จะมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลอะไรเงี้ยเต็นท์รถในกรุงเทพเนี่ยก็จะหลายคนลูกค้าจะมีความเชื่อว่าโอ้น่าจะได้รถใหม่กว่าสดกว่าหลากหลายกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าแหล่งในการหารถส่วนใหญ่ผู้บริโภคมันอยู่ในกรุงเทพเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความต่างถ้าเป็นยุคแบบยุคเก่านะประมาณยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน อะไรเงี้ยที่สื่อโซเชียลมันยังไม่ได้กว้างมากก็ต้นน้ำจะอยู่ในกรุงเทพเป็นหลักใช้คำว่าต้นน้ำแต่ต่างจังหวัดมีไหมแต่ของเนี่ยต้องใช้คำว่าของมันน้อยในยุคนั้นนะของมันน้อยพ่อค้าต่างจังหวัดก็ต้องนั่งรถเข้ามาในกรุงเทพมาซื้อตัดกับพ่อค้าเขาเรียกซื้อตัดเหมือนมาซื้อของขายส่งอ่ะเออว่าง่ายๆเพื่อกลับไปขายในภูมิภาคตัวเองอะไรเงี้ยก็ทำให้ในยุคแรกเนี่ยตลาดรถในกรุงเทพเต็นท์รถอะไรก็จะคึกคักเป็นพิเศษผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดแล้วพ่อค้าต่างจังหวัดเขาค่อยมาซื้อตัดไปเนาะอ่าแล้วค่อยไปตั้งขายซึ่งโอกาสที่ลูกค้าต่างจังหวัดจะขายได้ในภูมิภาคเขาเองอ่ะมันมันก็จะมีเยอะหมายความว่าลูกค้าในต่างจังหวัดในยุคนู้นอ่ะโอกาสที่จะเขาจะมีเวลาเข้ามาหาของในกรุงเทพมันมันน้อยเขาก็ต้องอาศัยเต็นท์รถในภูมิภาคเขาเนาะทำให้การขายเนี่ยมันก็จะกระจายไปทั่วภูมิภาคแต่มาถึงในยุคปัจจุบันละกันเนาะในยุคปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าการซื้อการขายเนี่ยเรื่องของทำเล location ความใกล้ความไกลเนี่ยแทบจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันแล้วรวมถึงเรื่องของแหล่งการหารถเข้าเต็นท์เนี่ยเรียกว่าทุกเต็นท์มีโอกาสเท่ากันหมดแล้วคือเรียกว่ารถในกรุงเทพหารถจากแหล่งไหนต่างจังหวัดก็มีวิธีการหารถไม่แตกต่างกันนะครับเช่นประมูลรถเผลอๆเต็นท์ต่างจังหวัดเขาก็นั่งรถมาประมูลรถในกรุงเทพเหมือนกันหรือเผลอๆเขาก็ประมูลออนไลน์จากที่จังหวัดเขาก็ได้หรือว่ามันอาจจะมีลานประมูลในภูมิภาคเขาก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ลานประมูลเขาจะมีระบบประมูลออนไลน์กันหมดแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสในการได้รถเนี่ยมันเสมอภาคเริ่มมีความเท่าเทียมและเรื่องของอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีมันเท่าเทียมเรียกว่าเต็นท์รถอยู่ทางเหนือมีโอกาสได้รถทางใต้เต็นท์รถทางใต้มีโอกาสได้รถทางอีสานเต็นท์รถทางอีสานมีโอกาสได้รถทางกรุงเทพนะรถอยู่ชลบุรีเต็นท์รถเหนือซื้อเนี่ยมันมันไขว้กันสลับมันคือมันได้หมดรวมถึงลูกค้าเองด้วยแต่ก่อนเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่ได้เข้าถึงสื่อโซเชียลอะไรได้ง่ายเหมือนในปัจจุบันเนาะทำให้การซื้อรถเนี่ยก็อาจจะต้อง walk in อย่างเดียวอ่าไปหาเต็นท์ที่อยู่ในจังหวัดในตัวเมืองอย่างเดียวนะแต่ปัจจุบันเนี่ยแค่เปิดมือถือมาสไลด์สไลด์ก็เห็นแต่ละเต็นท์ยิง ad กันทั่วประเทศแบบโอ้โหเรียกว่าลูกค้าอีสานอาจจะเห็น ad จากเต็นท์ทางใต้ลูกค้าจากทางใต้มีโอกาสเห็นโฆษณาจากเต็นท์ทางเหนือนะลูกค้าเต็นท์ในกรุงเทพมีโอกาสเห็นโฆษณาจากชลบุรีอะไรเงี้ยมันมันโอกาสมัน open หมดแล้วรวมถึงเรื่องของไฟแนนซ์อะไรเดี๋ยวนี้ก็แต่ละจังหวัดก็มีเครือข่ายที่จะเซ็นกู้ขอสินเชื่ออะไรค่อนข้างง่ายรวมถึงบางไฟแนนซ์ก็มีแอปพลิเคชันง่ายๆและสามารถยื่นขอสินเชื่อบนมือถือได้เลยอนุมัติได้วงเงินบนมือถือได้เลยพอผ่านปุ๊บไปที่เต็นท์ออกรถปั๊บเผลอๆนั่งอยู่บ้านเฉยๆเต็นท์รถจะขึ้นรถสไลด์มาส่งถึงหน้าบ้านได้เลยด้วยซ้ำเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องของ ความแตกต่างในปัจจุบันนี้ผมว่าไม่แตกต่างกันดีกว่านะครับรวมถึงโอกาสในการได้รถคุณภาพอะไรก็ใกล้เคียงกันมากแล้วคือไม่ใช่ว่าเอ้ยเต็นท์รถในกรุงเทพรถจะต้องสวยกว่าต่างจังหวัดหรือว่ารถในต่างจังหวัดมันจะไม่ดีมากคือโอกาสในการกระจายของสินค้ามันเท่าเทียมกันนะครับรวมถึง service การให้บริการลูกค้าเนี่ยเราให้บริการหมดแม้กระทั่งเต็นท์เราเองเนี่ยเมื่อก่อนที่อาจจะต้องพึ่งแต่ลูกค้า walk in ลูกค้าในโซนกรุงเทพปริมณฑลเดี๋ยวนี้เราขายแทบจะทุกจังหวัดแล้วนะมีบริการส่งสไลด์ให้ถึงบ้านทั่วไทยหมดแล้วสรุปง่ายๆสั้นๆไม่ว่าจะเต็นท์กรุงเทพหรือเต็นท์ต่างจังหวัดปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันและในเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบเพราะฉะนั้นโอกาสในการได้รถสวยไม่สวยเกรดอะไรเนี่ยเท่าเทียมกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องประเด็นจะอยู่ที่ไหนไม่ใช่ปัญหาของโลกยุคนี้อีกต่อไปนะครับสิบเก้าศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาทีเต็นท์รถของเราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าท่านชอบคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัดสิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.